ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Click หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซีย ในชื่อรุ่น Vario หนึ่งสองห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งออกเป็น สาม รุ่นย่อย ประกอบด้วย Vario หนึ่งสองห้า ซี บี เอส มี สาม สีให้เลือกครับ ก็คือสีมิ้นท์ สีแดง และสีดำ เปิดราคา ยี่สิบสี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น รูเปีย คิดเป็นเงินไทย สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท รุ่นที่สอง Vario หนึ่งสองห้า ซี บี เอส ไอ เอส เอส ซึ่งก็หมายถึง Idling Stop System ระบบจอดดับอัตโนมัติ มี สาม สีให้เลือกครับ สีน้ำเงิน สีแดง และสีดำ เปิดราคา ยี่สิบหกล้านหกหมื่นห้าพัน รูเปีย คิดเป็นเงินไทย สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท รุ่นที่สาม Vario หนึ่งสองห้า Street มี สาม สีครับ สี Coral สี Purple และสีขาว เปิดราคา ยี่สิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปีย คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นหกร้อย บาท รุ่นนี้จะเป็นแฮนด์บาร์แบบเปลือย ให้ความโดดเด่นที่แตกต่างกัน จุดเด่นของ Click หนึ่งสองห้า ใหม่ หรือ Vario หนึ่งสองห้า ก็คือการปรับโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันในแบบ sporty design ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน โดยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สี่ ดวง พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูเหมือนเขากวาง หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอล แอล ซี ดี เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ยู เอส บี Type C พร้อมช่องเก็บของด้านซ้ายที่สามารถปิดได้ กุญแจแบบ Smart Key เครื่องยนต์ อี เอส พี Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แรงม้า ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดแปด นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที ให้ความประหยัดสูงสุด ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งสเปคของเครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิมครับ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ จุดระเบิดแบบ Full Transistor แบตเตอรี่ เอ็ม เอฟ หรือ Maintenance Free สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์อาวร์ มิติตัวรถก็ใกล้เคียงเหมือนเดิมครับ ความยาวสั้นกว่าเดิมเพียงแค่ สอง มิลลิเมตร ความกว้างจะกว้างกว่า แปด มิลลิเมตร ความสูงจะสูงกว่าเดิม สิบเอ็ด มิลลิเมตร ขณะที่ฐานล้อเท่าเดิม ห หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เบาะนั่งสูงเท่าเดิมครับ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ท้องรถเตี้ยกว่าเดิมเพียง สอง มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุเท่าเดิม ห้าจุดห้า ลิตร น้ำหนักรถจะหนักกว่ารุ่นเดิม หนึ่ง กิโลกรัม ถ้าเป็นรุ่นสตรีทจะหนักกว่าเดิม สอง กิโลกรัม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัมครับ กล่อง U-Box เก็บของใต้เบาะนั่ง สิบแปด ลิตร ใหญ่กว่าเดิม ช็อคอัพหน้า telescopic ช็อคอัพหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้าพร้อม ซี บี เอส ดรัมเบรกหลัง ยางหน้า เก้าสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ หน้ากว้างกว่าเดิม สิบ มิลลิเมตร ยางหลังก็เช่นกันครับ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ กว้างกว่าเดิม สิบ มิลลิเมตร มาลุ้นกันดูครับว่า Honda เมืองไทยจะเปิดตัวคลิก หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ช่วงเวลาไหน ต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง อาจจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เป็นได้ โดยเฉพาะในงานแถลงนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คลิก หนึ่งสองห้า โฉมใหม่จะเปิดตัวหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ